2เวลา0009 ล้อวัวแดง ครับล้อวัวแดง23ที่เกิดเหตุผู้บาดเจ็บชาย1รายช่วงว4เวลา0009
ไปเร็ว ขอตีเพชรอ่ะ ขอตีเพชร
เปลี่ยนนะพี่ไม่ไหวแล้วผมเข้าแล้ว
เอาเร็วดิใส่ถุงมือดิ ขอแอร์เวย์หน่อย มาขอปั๊มเปลี่ยนปั๊มมาเปลี่ยนมือหน่อย
พี่เตรียมเปลี่ยน
ไปพร้อม1 2 3
เดี๋ยวปั๊มรอ23
มึงเอาไงเต้มึงจะเอาไง
ปั๊มรอ23 3ที่ถึงแล้ว
แต่มึงไม่ใส่แอร์เวย์ก่อนนะ
ใส่ดิ
เอาเวย์มา เอาเวย์มา
กำลังจะจอดปั๊มใหม่ กล้าบอกไอ้หลิวอ่ะปั๊มใหม่ปั๊มใหม่ กำลังจะเลี้ยวเข้าปั๊ม
แปะ AED ใช่ไหม จะแปะใช่ไหม
ใช่เดี๋ยว แปะตรง
แปะมา ดูแผ่นนี้อยู่ใต้ราวนมฝั่งนี้
เลยก็ได้
ไป
ลองไปเลย
เปิดเสื้ออ่ะเปิดเสื้อออก เอาแปะ เดี๋ยวกูใส่เอง ผิดด้านเอาสีเหลืองมาขอสีเหลืองเตะ สีเขียวเล็กไหม เอากรรไกรมาตัดเสื้อออก ไอ้พร้อมเปลี่ยน
ตัดไม่
อยู่เนี่ยกีดเดียวพี่ใหม่
ถอยมือไปนะ ยกข้างขึ้นยกข้างขึ้น
เครื่องทำงานปกติ
ไหนมาหาพี่ฝั่งนี้ ยกกดยกกลางขึ้นให้หน่อยยกอย่างนี้ ยกขึ้น เอาปล่อยผู้ป่วยก่อนปล่อยก่อน
หัวต้อง
ปล่อยลง
ปล่อยแค่ประคอง
อ่ะปั๊มเอาบล็อกไปบล็อกไป
บล็อก
น้ำนายกกลางขึ้นยกให้ไม่ยกกดกลางขึ้นนี้ ยกขึ้น ยกให้กลางมันขึ้นนี้ ไม่บีบนะยกขึ้น เออ ปล่อยก่อน ปล่อยเลย โอเค
CPR ต่อไป
ตัดเสื้อออกไปเลยตัดเสื้อดึงตัดเสื้อตัดแขนเอาเสื้อออก
ทำ CPR ต่อไป
คนปั๊มบอกไหวบอกเลย
CPR ต่อไป
ถ่ายรูปไปนะ ไอ้นาจา ไอ้จ๊อบฝากไอ้โยกฝากถ่ายรูป สไลด์เสื้อมา สไลด์ช้าๆสไลด์ สไลด์ไปดึงอย่างนี้เวลาสไลด์ช้าๆ ช้าๆ
เตือนได้นะเตือนได้นะ
เตือนเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ปั๊มไปนิดนึง กดไปก่อนอดไปก่อนนิดเดียว
มีลูกบีบยางแดงอ่ะ
เสื้อตัดแล้วใช่ไหม
ก็มาถึงก็เหมือนเขา เวลาคุยกับเขาเห็นตาเขาขยับผมก็นึกว่าไม่เป็นไร
แป๊บนะขอเช็คนะ ลูกยางแดงไม่มีใช่ไหมเต้ ไอ้ นาจ้า ไปไหนมาปั๊ม ปั๊มหัวใจ ไป แขนตึง จอดปิดรถเลยก็ได้ปิดเลย เต้ ทางขยับนี่ให้2 3ขยับนี่ก็ได้ ให้2 3เข้านี่ก็ได้ ปล่อย เอาคอล่ามาคอล่า อ่ะช็อคอ่ะกดต่อ ปั๊มไป บอกให้มันเข้านี่เลย หมวกกล้องกระพริบอยู่ปะ อ่ะปั๊มไป มันกระพริบแดงใช่ไหม เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ขอคอล่า เอาของ2 3มาได้ถามว่าเต้เอาของ2 3ไหมว่าของมึงเลย
ของกูเลย
เอาโน่น2 3มาละ
แผลที่หัวมีก่อน
พี่ขอคอล่า
แค่หน้าผากอย่างเดียวเนาะ ขอดูแผลหน่อยนะครับ เป็นแค่ติดกาวอะมันต่อ ยังพี่บอลมาเลย
ใส่ให้หน่อยนะวัดละ
ทำ CPR ต่อไป
โอเคพอ มาเลย
เอาบอดถึงหลังก็
ใส่เตียงขยาว
นี่
นี่เหรอที่ปู ไปทุกอย่าง
ที่30 ต่อ 2ไม่
ทำ CPR ต่อไป
30บอกนะครับ
30 ต่อ 2
นับ30นาย ไอ้นาจานับ30 3 4ที่มึงกดดิ
1และ2และ3นับเลย
เราไม่เคย นายเปลี่ยน นาจาลุก ไป นับดังๆ
ตอนที่ไปละผมกำลังหอยจอด ผมนึกว่า หลิวว่าเหตุอะไรวะยังไม่รู้เรื่องเลย ได้ยินตู้วิทยุ เราจะตี กำลังเตียวจะถึงเซเว่นอยู่
แล้วได้ยิน
ว่าจะไม่มาแล้ว นะไม่ได้ยินนะนาย ไปไม่ต้องถอดถุงมือนะไอ้พร้อมเผื่อเปลี่ยน อย่าเพิ่งเดี๋ยว on board เลย
นี่เป็นเหตุครับ
ปล่อย
ล้มเอง
ปั๊มเลย
ตอนมาถึงนี่คนไข้นอนหงายเนี่ยเนาะ
เฮ้ยมึงถ่ายรูปคนหนึ่งไหม ปล่อยระวัง
โอเคปั๊ม
ปล่อยไป
เดี๋ยวขอเตรียมบอร์ดเคลื่อนย้ายนะครับ
เฮ้ยไม่มีใครช่วยล็อกโลอ่ะแป๊บนึง อ่ะพร้อมกันพร้อมแล้วบอกโอเคพร้อมโอเคพร้อมนะ
หัวนับครับหัวนับหนึ่ง
ครับ อ่ะไป2 3ไป อ่ะวาง1 2 3อ่ะสไลด์ ยกไป ขึ้นหน่อย ขึ้นนิดนึงไหม เตะแป๊บนึงนะ เตะช่วยกันยกนะช่วยดันขึ้นหน่อยนะมันอ่ะปล่อย
30นะครับ
ไอ้แป๊บนึงนะขอ
5 6 7 8 9 20 21 22 23 4 5 6
อย่าเพิ่งล็อกนะอย่าเพิ่งล็อก
9 30
ขยับ
1 2ว่า
โอเค
แต่งตัวมาหน้างานผมปลอมคนแรก
ล็อกแขน
ยามาแรงมา
ล็อกแขนให้แน่น อ่ะ
เอา AED ไว้วางขาก่อน
1 22 23 24
พี่แจ็คได้เอาบล็อกเฮดมาไหมพี่
7 8 9 30
ปล่อยเตะอ่ะไปเตะ
1 2 3 4
ปล่อย 7 8 9 10 1 2 3
ไม่ได้เจ็บแขน
7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
เฮ้ย
1 9 10 11 12 13 14 15 6 7 20 21 22
ถ่าย
9 30ไอ้จ๊อบฝากถ่ายรูปให้หน่อย
ให้ยกไปพี่
4
โอเคขออนุญาตแป๊บนึงนะ
7 8 9 10 4 5 6 7
มีก้อนอีกไหมครับ
1 2 3 4 5
ก็ขอหน่อยพร้อมก็จะขอยา
อ่ะ ผิดด้านนะ จะมี
ให้หัวเลยให้หัวเลย
อ่ะปล่อยก่อน ปล่อยเต้ปล่อยเต้ปล่อยระวังนะ
ปั๊มต่อเลย
ห้ามแตะต้องผู้ป่วยที่กำลังทำการวิเคราะห์
โอเคเดี๋ยวยกไปได้ครับ
ให้เริ่ม CPR
มัดสายเก็บสายให้ดี stretcher มีไหน นี่เนาะโอเคพร้อมนะเดี๋ยว เต้พร้อมแล้วบอก
เดี๋ยวใครยกนะหัวติดกระเป๋านะ
ซีก่อนซีก่อน ซีก่อนซีก่อน
6 7 8 9 30อ่ะ
นี่21ใช่ครับ
กรุงเทพ
กรุงเทพเนาะโอเค
กรุงเทพไปหนองมาทีบย้อนสอนเลย
เดี๋ยวใครนำปิดทางไปให้หน่อยนะ
เดี๋ยวนำไปให้เฮ้ยพวกมึงถอดถุงมือขึ้นรถเลย นาจาเตรียมตัว
ล็อกแขนนี่ไปเลย
ที่เหลือไปช่วย23
8 9 20 21 22 23 4 5
ได้พี่
8 9 30พร้อมไหมวะหนึ่ง
ยกหัวพร้อมยกหัวยกหัว
อ่ะพร้อม
คนฟังเลยคนฟังเลย
อ่ะมา1 2 3ไป
ไปหมดเลยครับ
เฮ้ยถอดถุงมือเก็บอุปกรณ์
ลูกเครื่องมาได้ขวาง
ขึ้นอีกนะขึ้นอีก
ว่า
เฮ้ยมีใครช่วย2 3ปั๊มไปบ้างปะ ไหนโดดขึ้นรถ
แจ้งมา1 2
ไปเดี๋ยวไปช่วยเขาปั๊มบนรถอ่ะ เตะเดี๋ยวนั้น อ่ะพับไอ้นั่นลงพับนั่นลง อ่ะโอเคไป
ปั๊มต่อปั๊ม
ไป ไหนปั๊ม อ่ะให้เอารถขึ้นไปก่อน เดี๋ยวไปรับที่กรุงเทพช่วยเขาปั๊มไปก่อนเข้าใจป่ะ
เดี๋ยวฝากปิดให้ผมด้วยนะ
เดี๋ยวผมนำไป พร้อมแล้วบอกเดี๋ยวจะนำไป จ๊อบไอ้เหี้ยจ๊อบอยู่ไหนวะ ฝั่งไหนเด้อพี่ เต้ฝั่งไหนเด้อ ทิ้งถุงมือยังอ่ะถุงมือมึงทิ้งไปเลย เป่าไว้หลังรถ
ติดน้องมาที่23เลยเด้อเดี๋ยวย้อนไปละ
เฮ้ยเฮียเลนไหนเนี่ย
ครับ232 22กรุงเทพเชียงใหม่ เดี๋ยววัน0225